สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาเสนอรถ Benz C สองสองศูนย์ นะครับ หรือ ดับเบิลยู สองศูนย์สอง นะครับ คันนี้เป็นรถที่ผมใช้เองนะครับ อ่า อันนี้เรามาดูรอบๆรถนะครับ รอบๆรถก็มีการทำสีมาบ้างนะครับ ก็คือกันชนหน้ากันชนหลัง ประมาณนี้ รถมีโดนท้ายมานิดนึงนะครับ แต่ไม่เยอะมากนะครับ นอกนั้นรวมๆก็สวยอยู่ครับ อันนี้เป็นล้อแม็กบาบัสขอบสิบแปดนะครับ ยางจะเป็น สองสามห้า สี่สิบ สิบแปด ดูรอบๆรถกันนะครับ ข้างหน้าผมติดฟิล์มมานะครับ ช่วย ช่วยเกี่ยวกับไฟเหลืองได้ ดูดีขึ้นมาอีกนิดนึง สีเสือหลังคาดีหมดนะครับ ยัง ยังประมาณสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ยังพอใช้ได้ครับ ยังสวยอยู่ นี่ อันนี้เป็นล้อนะครับ ล้อทำสีมาใหม่นะครับ ไม่มีขี้เกลือนะครับ ล้อสภาพใหม่ๆเลย เดี๋ยวเรามาดูภายในกันนะครับ ข้างในเป็นเบาะหนังแท้นะครับ แอร์เป็นระบบแอร์ดิจิตอลนะครับ เบาะไฟฟ้าคู่หน้า แอร์แบ็กสองลูก ดูด้านหลังนะครับ สวยๆครับ เบาะเดิมๆจากโรงงานเลยครับ ยังไม่เคยซ่อม ยังไม่เคยทำอะไรเลยครับ กระจกหลังเป็นม่านไฟฟ้า หัวเบาะพับได้ เดี๋ยวผมจะติดเครื่องให้ดูนะครับ อันนี้รอบเครื่องนิ่งๆเลยนะครับ แอร์เย็นเพลงเพราะ <laughs> อันนี้ม่านหลังไฟฟ้า ขึ้นลงใช้ได้ปกตินะครับ แล้วก็ มีแอร์แบ็ก เค เคสใส่ของนะครับ อาจจะเก็บของได้น้อยหน่อย อันนี้เป็นกระจกข้างไฟฟ้านะครับ ซ้ายขวา ซ้ายขวา ขึ้น ลง โอเค ใช้ ใช้การได้ทั้งสองข้างนะครับ สวยครับ รวมๆใช้ได้ เบาะไฟฟ้าใช้ได้ทั้งคู่นะครับ นี่ หัวหมอนก็ปรับขึ้นลงได้นะครับ เป็นไฟฟ้าเหมือนกัน อ่า เดี๋ยวผมจะเปิดเครื่องให้ดูนะครับ เครื่องนิ่งๆนะครับ ทีนี้ ผมติดแก๊สไว้เพื่อเวลาฉุกเฉินนะครับ เผื่อระบบน้ำมันระบบเครื่องมีปัญหาอะไรอย่างนี้เราจะได้ใช้แก๊สเพื่อฉุกเฉินได้ แต่ไม่ได้ใช้ประจำนะครับ ส่วนมากจะใช้น้ำมัน เพราะรถคันนี้ไม่ค่อยกินน้ำมันครับ รวมๆแล้วก็สวยนะครับ ในราคา หนึ่งแสนหกหมื่น นะครับ ขอบคุณครับ